โอ้ย
ครึ่งทางแล้ว3ลูกอะ
ธรรมดาฮะ
ครึ่งทางแล้วครับ ครึ่งทางแล้วครับ
โอ้ยจะเป็นแรงอย่างเงี้ย
โอ้ยลูกนี้ครับ
อยู่ที่ลูกนี้ครับ
ผมจะได้ซ้อมอีกทีหรือเปล่า
โอ้โหย